โอเค ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผมนายเป็นดีวอแคสเกม Ben 10 Ultimate Alien Cosmic Destruction นะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้พบกันนานพอสมควรเลย แล้วตอนนี้ก็เปิดเทอมกันแล้วนะ เออ ใครไม่เปิดเทอมยกมือดิ ซึ่งเราพูดไว้อย่างนี้แล้วว่า ผมยังอยู่บ้าน <laughs> และทำไมผมถึงไม่ลงคลิปยาวก็เพราะว่าผมลงคลิปสอนไปแล้วผมก็ยังโดนอยู่ ผมพยายามหา แบบช่องทางธรรมชาติที่คอมเมนต์มาคนหนึ่งนะครับ ซึ่งผมพยายามหาแล้วก็ทำคลิปให้มันไม่โดนแล้ว แต่มันก็ยังโดนอยู่ดีอะนะ ซึ่งผมพยายามแล้วมันก็ยังโดนอยู่เพราะฉะนั้น ผมก็ขอโทษคุณด้วยนะครับ ที่ผมไม่สามารถทำได้แล้วก็ ขอว่า ไปหาตัวเองนะวันพีชนะโอเคแล้วก็มาต่อกันเลยดีกว่าครับ เรื่องประเด็นนี้ก็ชี้แจงแล้วเนาะก็คือ ผมทำไม่ได้นะผมทำไม่ได้จริงๆผมโดนยูทูบสั่งห้ามมา2 ครั้งเลยนะจากตอนที่ แล้วมาเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยโอเคคือผมขอพูดไว้อย่างนี้นะครับว่าตอนนั้นผมอัดไปแล้วแต่ไฟล์มันเสียนะทำไมผมต้อง เรียกว่าไง ต้องตัดมาด่านที่2เลยคือด่านที่แล้วอ่ะเราไปสู้กับอันนี้นะครับ ที่มันเป็นอัศวินอมตะเดี๋ยวขออธิบายก่อนในตอนจบอ่ะที่ผมไม่ได้แคสเนื่องจากไฟล์มันเสียแล้วผมไม่สามารถกลับไปเล่นได้แล้ว คือ ถ้าผมจะเล่นใหม่ผมต้องเล่นใหม่เลยแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่สนุกนะถ้าเล่นใหม่มันรู้อยู่แล้วแหละ ก็แต่ว่าคือเราต่อสู้กันไป เราเอาชนะแล้วเราก็ได้ชิ้นส่วนของไอ อะไรอย่างของอีนอกอ่ะเลยเบนก็ดึงมาแล้วอีนอกก็กลายเป็นหินแค่นี้แหละครับแล้วก็ เมื่อกี้มันเป็น cutscene เว้ยทุกคนมันเป็น cutscene มันอะไรวะ cutscene ที่ ในตอนจบอะเบนได้เรียกช่างประปาไปดูที่ Cosmic Storm นะที่ผิดไปแหละที่อยู่ดีไม่ก็เกิดแบบ spawn เลย spawn มาเลย แล้วทีนี้เราช่างประปาเนี่ยที่ไอเบนแจ้งไปโอ้ไปโอ้โหตายหมดเลยโดนลำแสงแล้วกูจิกปุ๊บตายหมดเลยอ่ะ ดามตายทั้งหมดตายทั้งหมดที่ส่งไปอ่ะนั่นแหละมาต่อครับในด่านที่2ครับซึ่งด่านแรกเราไม่ได้เล่นนะ สุดยอดครับโอเคเดี๋ยวดูก่อนอัปเกรดฟอร์มนี่ไงผมยังไม่ได้อัปเกรดเลย นี่คือที่อัปเกรดฟอร์มซึ่งผมมี DNA อยู่แล้วนะครับวันนี้เราจะมาอัปเกรดฟอร์มที่เราต้องใช้คือ Swampfire NRG แล้วก็Water Hazard แล้วก็Amphibian นะครับโอเค Swampfire Exit โอเค แล้วก็Amphibian ปุ๊บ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  เต็มไปเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค Exit แล้วก็กลับมา แล้วก็ NRG นะ NRG ปุ๊บปุ๊บโอ้โห speed ร้อยแบบเอาไปตัดไปเลย เดี๋ยวไปตัวอัพตัวอื่นเลย ตัวอะไรนะ Water Hazard ใช่ไหมเอาเลยกดเลยกดเริ่มทำไมเนี่ยยังไม่ได้อัพเลยเฮ้ย โอเคครับอันนี้คืออะไรวะ อย่างก็ไม่รู้นะครับ โอเค อาจ้า โอ้อันนี้ลงไปได้แบบว่าอ้าว โอเคดูว่าตายเออไอ้เกวนนะครับก็จะบอกเราว่า เอ้ย เราสามารถแปลงร่างเป็นตัวแบบ Water Hazard แล้วก็ Swamp Fire อะไรแบบนี้หรือเปล่าหรืออะไร อ่ะ ส่วนการใช้ Water Hazard ให้เรากดไปตรงนี้ไม่ได้เกวนบอกกดไปแล้วกดกระโดด แล้วก็เดิน หรือเราจะกระโดดได้ปะไม่ใช่กระโดดแบบนี้ปุ๊บแล้วกระโดดสองครั้งเลยเหมือนไอ้นี่เลยนี่ เอานี่ใช้ได้ปะวะ ชุบ ใช้ได้ด้วยมา ใช้ได้เหมือนกัน ชุบ ชุบทุบทั่วโอ้อันนี้ใช้ได้ปะ ไม่ได้ อันเนี้ยใช้ได้ไหมเอาใช้ไม่ได้โอเคใช้ Water Hazard เนี่ยนะครับที่มันใช้ อย่ามองให้มันเกาะหน้าต่างว่าละ ปึ๊บ ว้า โอเคเมื่อกี้ผมตกนะครับเนื่องจากมันเป็นความผิดพลาดของดีเคดนะครับฟึบ ฟึบอันนี้ได้ป่าวะ ไม่ได้ด้วย ฟึบปึ๊บ มันเป็นความผิดพลาดของดีโอเคเมื่อกี้มันเป็นความผิดพลาดของดีเคนะครับ ที่ทำให้ผมไม่ผ่าน ใช่ไหม ฟึบ อ๋อมันเป็นความผิดพลาดโอเคเมื่อกี้เราก็ได้กระโดดมาตรงนี้แล้วนะ เนื่องจากลดความเสี่ยงเราจะมาเฮ้ย มันจะมาได้ โอเค ชึบ แล้วไปอ้าว โอเคเมื่อกี้นึกว่าตาย โอเคแล้วก็กระโดดไปตรงนี้ครับ โอเค ชึบ ชึบ เฮ้ยโอเคปึ๊บอ่ะปึ๊บอ่ะปึ๊บอ่ะชึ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 บโอเคไป ครับโอเคเมื่อกี้เราตัดมาเนื่องจากมันเป็นความผิดพลาดของดีเคโดยเฉพาะเลยนะครับ เอาทำไมไปตรงนี้ไม่ได้เอาตกกระโดด เอาศัตรูครับ โอ้สวัสดีพี่นั้นน่าจะเป็นตัวจากในมิติ Void นะโอเคมาวัฒนศาสตร์จ้าซาซาซาโอ้โห combo combo โอ้เป็นไงชุดเกาะหอยของฉัน skill O ปิ้วโอ้ยิงน้ำไปโอ้โหชอบไหม skill นี้เลยเอา skill X skill X อ๋อใช้ไม่ได้ต้องตีกัน โอ้ยกระโดดตีได้ด้วยโคตรเท่เลยเมื่อกี้มันจะดาวสแลมเหรอ X ฟาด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  ซัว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 เรายังไม่ได้ทำ critical เลยด้วยว่ะไม่มีเคาน์เตอร์เรายังไม่ได้ทำเคาน์เตอร์โอเคเขาบอกว่าเกวนบอกว่าเราสามารถใช้ Water Hazard ในการกดไอ้นี่ได้โดยการกดหัวอ่ะก็คือกด R ค้างแล้วก็กดอันนี้นะ กด O ใช่ปะ ปิ้ว ปิ้ว ปิ้วเรียบร้อย นะตอนเรายิงปืนฉีดน้ำใส่ต้องยิงอีกทีอ่ะ โอเคมาปิ้ว ยิงอีกที โอเค มาละ โอเค เราสามารถใช้ฟอร์มไฟด้วย skill fireball กด R ค้างแล้วกด O โอเค skip ไปเลย โอเค ถ้าเราเห็นไอ้เขียวๆแบบนี้ให้กด R ค้างแล้วกด O ปุ๊บ แล้วก็มันจะเป็นไปจุดไฟแล้วก็บูมแล้วคุณเห็นสารพิษพวกนี้ไหม เราสามารถใช้ Water Hut เราสามารถใช้ NRG ได้นะครับ เนื่องจากชุดเกราะของ NRG นะมันทนรังสีนะโอ้ยไอ้นี่ละตัวอะไรก็ไม่รู้มา Water Hazard ยังลอง skill ไม่หมดเลยจ้าจ้าจ้าโอ้โหคาราเต้โอ้โหไม่ตายด้วยไม่ไงไม่ตายเหรอมาแล้วมาลองเอ้ยเราลองอันนี้ไปแล้วเดี๋ยว amphibian บ้างโอ้โจ้โจ้โอ้เจอแมงกะพรุนก็แบบโจ้โจ้โจ้แมงกะพรุนกับอากาศ skill O ไกไกไก skill X โอ้ยยาพวกกระจอกนี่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 ไงเป็นไงพวกปีศาจเอ้ยแบบลอง skill อันนี้ดิซัวอันนี้พวกเข้าไปโอ้ยพวก launcher ไอ้วงนี้เราไม่สามารถขึ้นไปโจมตีได้ คุณเห็นถังนั้นไหมเอ็งเห็นถังนั้นหรือเปล่าเออให้ได้ไปตีให้เห็นเสาเขียวแบบเรืองแสงให้ใช้ NRG กด R ค้างแล้วก็กด O นะจ๊ะเพื่อใช้ skill เผาโอเคแล้วก็นั่นแหละโอเคทำลายตัวยิงอันนี้ก่อนครับมันยิงแรงมากเกม lag เลยมายิงปิ้วปิ้วยิงไปไหนวะเนี่ยปิ้วปิ้วเออไปตายโอ้โอ้โอ้ NRG มา NRG เอาเลือดก่อนเกือบตายแล้วเมื่อกี้หาบล็อกโอเคเราต้องกดโคฟึบฟึบอาจารย์นี่ไงล้มไปทับเลยดิไอปีศาจเอ้ยโว้ย Fire Knight melee ว้าวต้องเจอ skill ช็อตไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าแล้วก็ตบเลยลอง NRG บ้างดิ NRG skill 3อาบาตาเกอร์อีกเรายังไม่ได้ลองเคาน์เตอร์เลยเดี๋ยวเคาน์เตอร์ทำเกมโคตร lag เลยท่านผู้ชมเดี๋ยวมีตัวไหนอยากลองเคาน์เตอร์กับพี่บอยักษ์ใหญ่ใจเกเรไม่ไอ้ดาจี้มีเคาน์เตอร์ลองดูกันโอ้ยไอ้ดาจี้มีเคาน์เตอร์ไปเขาด้วยโอเค skill นี่โจ้โอ้โหบัตรเพิร์บัตรเพิร์โว้ยเอสบัตรอาคีจริงๆมันเป็นกำลังนะครับรังสีโอ้โอ้โอ้ศัตรูมันเยอะไปไหนแล้วขอไฟเผาเลยละกันเงียบเจอเหล็กทุบหน้าเข้าไปดิโอเคมันตรงนี้เราต้องใช้ Water Hazard skip ไปเลย skip ไปเลยนะพูดมากยังเลย ฮึบ แล้วก็เกาะตรงนี้ เกาะไม่ได้วะ เกาะหน้าต่างเอา นี่เราเป็นเบน ไอเบนหรือเราเป็นโจรเนี่ย มา โอ้ย นี่ระยะไกลเหรอ ระยะไกล เออ กูจะตายแล้ว กูจะตายแล้วนะ อาจารย์ โอ้ ต่อยไข่ โอ้โห เจ็บมาก น่าเจ็บนะ เจ็บมากด้วย เฮ้ย สกิล 3 ลาด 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 น้ำวันสงกรานต์เนี่ย เล่นไหม โอ้ย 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 จะตาย จะตาย จะตายพี่ จะตายแล้วพี่ จะตายแล้วพี่ อย่าพี่ จะตายแล้วพี่ จะตายเดี๋ยวนี้ จะตายเดี๋ยวนี้น้องเบล เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ เฮ้ย เอาละ นี่ไง ต่อยไข่ไป เหลือกระติ่งหนึ่ง โอ้ย โอ้ย เซฟ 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 โอ้โห เซฟ เซฟ เซฟมาพอดีเลย โอ้โห เซฟมาพอดีตรงนี้ เดี๋ยวนะ โอเค เซฟแล้วครับ โอเค ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันพาร์ทหน้า แล้วขอชี้แจงครับ ผมสอนไม่ได้จริงนะ ซึ่ง ใคร ถ้าคุณอยากไปดูสอน คุณไปดูคลิปอื่น คลิปคนสอนนะครับ คนอื่นนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีอยู่แหละ ส่วนผมทำคลิปสอนแล้ว ผมโดน YouTube สั่งห้าม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมคนสอนคนอื่นเขาไม่โดน YouTube สั่งห้ามอะนะ โอเคครับ ผมก็ขอจากลาไปก่อนครับ เจอกันพาร์ทหน้าครับ บ๊ายบาย